สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เสียงกระซิบจากภพก่อน ตอนภพแห่งคำมั่น วันนี้มาใน EP 2 เมื่อเขากลับมาจำได้โดยไม่ต้องขอโทษ ยินดีต้อนรับสู่เสียงกระซิบจากภพก่อน ที่ซึ่งความรักไม่ได้หมดไป แค่เปลี่ยนรูปแบบของการอยู่ในหัวใจ และในตอนนี้คือเรื่องราวของคำมั่นที่ไม่ต้องยืนยันด้วยคำพูด เพราะแสงในหัวใจบางครั้งส่งถึงกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ในภพหนึ่ง เมื่อเสียงม้าสะบัดเท้าเคลื่อนผ่านเส้นกลางทางป่า เขาผู้เคยจากเธอไปในคำมั่นที่เจ็บลึก เดินทางกลับสู่ชายแดนเมืองเดิม ไม่ใช่เพื่อพบเธอ แต่เพราะจิตของเขาเริ่มสั่น เขาไม่รู้ว่าอะไรดึงให้หวนมา ไม่รู้ว่าทำไมต้องเลือกเส้นทางนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้หญิงผู้เคยถือคำมั่นกับเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่เมื่อมาถึงริมเนินลมที่เคยมีศาลไม้เก่า เธอเคยนั่งฟังเสียงพิณ เขากลับยืนนิ่งอยู่นาน มือวางลงบนรอยไม้เดิมที่เขาแกะชื่อของเธอไว้ และสายตาเขาก็พร่าด้วยหยดน้ำที่เขาไม่รู้ว่ามาจากไหน เขาไม่ได้พูด แต่เขาจำได้แล้ว จำว่าครั้งหนึ่งเขาเคยทำให้เธอรอ จำว่าเขาจากไปโดยไม่ฟังคำขอสุดท้าย จำว่าเขาเลือกพันธะอื่นโดยไม่หันมามองใจของตน และเขารู้แล้วว่าหัวใจเธอไม่เคยถือโทษเขาเลย เพราะในความเงียบตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอยังคงส่งแสงไปให้เขาเสมอ แม้จะไม่มีจดหมายใดส่งกลับ วันนั้นเขาเดินออกมาจากเนินเขาโดยไม่มีคำพูด แต่เขาทิ้งสิ่งหนึ่งไว้ใต้ต้นไม้เดิม เป็นของที่เธอเคยให้เขา ในวันที่เลือดหยดจากอกเธอขณะวางคำมั่นครั้งสุดท้าย เขาไม่ได้พูดว่าขอโทษ แต่เขาวางมันกลับคืน พร้อมดอกไม้สีขาวที่เขาเก็บระหว่างทาง ไม่ใช่เพื่อคืนของ แต่เพื่อคืนแสงที่เขาเคยถือไว้ผิดที่ และวันนี้เขายอมรับว่าตนเองไม่กล้าถือแสงนั้นด้วยศักดิ์สิทธิ์พอ เธอไม่เคยร้องขอคำอธิบาย เพราะในสนามพลังงานของเธอ การให้อภัยได้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เขาเลือกจากไปแล้ว และวันนี้แม้เขาจะยังไม่พูด แต่เขาเปลี่ยนคลื่นของเขาบอกกับเธอว่า เขากลับมาแล้ว กลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อให้ใครให้อภัย แต่เพื่อให้อภัยตัวเอง และนั่นคือทั้งหมดที่เธอเคยรอ ไม่ใช่การกลับมา แต่คือการระลึกได้ เพราะความรักแท้ไม่ต้องการคำขอโทษ แค่ต้องการให้แสงได้กลับคืนสู่หัวใจเดิม โดยไม่มีเงาตามมาอีกเลย นี่คือเสียงกระซิบจากภพก่อน ที่ไม่ใช่เพื่อรื้อฟื้นความเจ็บ แต่เพื่อวางมันลงอย่างศักดิ์สิทธิ์ เพราะแม้เขาจะไม่พูด แต่อีกมิติหนึ่งของเขาได้กลับมาแล้วจริงๆ และเธอผู้ไม่เคยรอคำใด ได้รู้ว่าคำมั่นนั้นไม่เคยสูญหายจากหัวใจพระเจ้าเลย